พวกเจ้าว่าแต่ไม่ต้องสนใจข้านะ ดูท่าทางเหวินเป้ยจะไม่ใช่คนใจกว้าง เขาต้องไม่ยอมให้ภรรยาของเขามีเวลาอยู่กับผู้ชายคนอื่นตามลำพังแน่ ฉันจะฆ่าแก อ่าไม่แน่นะ เขาอาจจะโกรธจนฆ่าพวกเราทั้งหมดก็ได้ นี่เจ้ามัน จักรพรรดิผู้ ซุบซิบ ไม่ต้องสนใจเขาหรอก เรามาต่อกันเถอะ มิคิโยะข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยข้าโน้มน้าวเมเนส ให้ ส่งกองกำลังไปช่วยเบอร์เนียนะ เบอร์เนีย เกิดอะไรขึ้นกับเบอร์เนีย เบอร์เนียถูกคนของไซลอบพาตัวไป ฝ่ายตรงข้ามมีพลังที่ไซลอบนำกลับมาจากยมโลก ข้าไม่สามารถนำนางกลับมาได้ <laughs> เฮ้ย เจ้าชายวาเซเน เจ้าเป็นอะไรไป ช่วย เบอร์เนียด้วย ได้งั้นข้าตกลง ทหารเจ้าชายวาเซเนเดินผ่านไปแล้ว เจ้าชายวาเซเนเป็นอย่างไรบ้าง นายท่านใช้เวทมนต์เพื่อชดเชยให้กับเวทมนต์นี้ ขอเพียงเบอร์เนียถูกทำร้ายหัวใจของเขาจะทรุดโทรม เจ้าชายวาเซเนของข้า ที่แท้เจ้าชายวาเซเนก็อดทนมานานขนาดนี้ มิชิโยะ รับปากข้า ผิดไปแล้วหน้าขยะแขยง อย่าปล่อยมือนะ เจ้าชายวาเซเน เจ้าวางใจเถอะ รอให้เจ้าหายดีแล้วพวกเราไปช่วยเบอร์เนียกัน ขอบคุณค่ะ แต่ว่าเจ้าชายวาเซเนในสถานการณ์เช่นนี้ต้องคิดหาวิธีเสียแล้ว แม่หมอยังไม่มาอีกหรือ เวลไม่มีแม่หมออะไรคนพูดว่าเมืองที่ถูกพลังของไซลอบ กุมอำนาจเอาไว้ ไม่มีแม่หมอแล้ว นอกจากข้างกายราชทูตแล้วแม่หมอทุกคนก็ถูกเรียกไปอยู่ข้างกาย ราชาไซลอบ หากไม่มีพ่อมดเจ้าชายวาเซเนจะทำอย่างไร